สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ก็ วันนี้ก็ทำงาน วันที่2ของอินดี้ครับ หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะครับผม แต่ว่าไม่ได้วิ่งอยู่สระหลวงครับวันนี้ เสี่ยตินบอกให้ ไปช่วย จารชูกับต้อมหมอความแล้วก็ต่อแต้มด่วน นะครับ เนื่องจากว่า ฝั่งนู้นต้องการกำลังพลครับ งาน ฝั่งนู้น เป็นงานเหมา ต้องเอาให้เสร็จวันนี้ครับผม เอาให้เสร็จวันนี้ เดี๋ยว ไป2คันครับ ก็จะไปกับเจ้าอาร์ม2คน นะครับ ส่วนที่นี่ก็จะมีจานโอ ทอทงแล้วก็เสียบอยนะครับ วิ่ง3คัน ตอนแรกว่าจะให้ทอทงไปกับผม ให้อาร์มมันอยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเท่าแก่เขา เปลี่ยนใจใหม่ รอเจ้าอาร์มปั่นลมครับ กำลังถอยออกมา ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ วันเดียวครับวันนี้ อันนี้เท่าแก่ตินจะเอาแมคโครลงไปเปิดหน้างานให้ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่หน้างาน จารชูกันเลยครับ ไปแล้วไป2คนกับอำน้อยซอยยิก <laughs> ไปกันเลยครับ วันนี้ทิ้งหน้างานที่นี่ไว้ก่อน ถ้าไม่เสร็จก็กลับมาช่วยครับ เราก็จะวิ่งผ่านตรงบ้านตะปางไป ออกหน้าอบอุ่นใจเซอร์วิสนะครับ ผมไม่รู้ว่าเจ้าอาร์มจะพาผมไปทางไหน แต่ถ้าไปทางเทศบาลจะง่ายหน่อยนะครับ เทศบาล เกียร์ไม่เข้า เฮ้ย นี่ครับ ผ่านอบอุ่นใจเซอร์วิส โอ้ ไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ไปกันเลย วันนี้ก็จะมีแต่สายลั่นด้วยอยู่ด้วยกันนะครับ ต้อมหมอความก็ลั่น เจ้าอาร์มก็ลั่น คันนี้ก็ลั่นนะครับ อินดี้ มีเจ้าแต้มคันเดียวครับที่เป็นเทอร์โบนะครับ เป็น common rail โอ้ พอดีมีสายเข้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ